พระคุณเจ้าอยากใช้คำนี้แต่ก็กลัวจะทำร้ายจิตใจของพระคุณเจ้าเองนะครับดังนั้นจึงประคับประคองพระคุณเจ้าอยากให้รับรู้ความสำคัญว่าทุกย่างก้าวของพระคุณเจ้าสำคัญแล้วมีรุ่นของพวกเราเนี่ยแหละครับที่ปล่อยนะครับ รุ่นของหลวงพี่ตั้งแต่เดินครั้งแรกนะครับปีที่หนึ่งไม่เคยได้นั่งครับพระคุณเจ้ายืนแล้วสะพายยาก นะครับแบกหมดยืนจนกว่าจะปล่อยองค์สุดท้าย แต่เรานะครับสบายทุกอย่าง อย่าให้ความสบายนั้นมาฆ่าเรา อย่าให้ความสบายนั้นทำให้เราติดหนี้โยมครับ ภัตตาหารแต่ละคำนาข้าวทุกคำน้ำทุกอึกมันคือสิ่งที่ญาติโยมปัจจัยถวายมาแล้ว ชัยภูมิเป็นเมืองคนรวยเลยครับพระคุณเจ้า เราชาวอีสานเราก็รับรู้ว่าจะมาถึงนี้ถ้าไม่ได้หัวใจที่อยากได้บุญกับพระคุณเจ้า มาทำไมครับ ครับแม่แม่เขาบอกว่าอายุเยอะอย่างที่เห็นนะครับครับประมาณ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแต่ย่างเข้าจีนเลยครับอยากได้บุญกับพระคุณเจ้าแล้วเราจะทำอย่างไรให้ได้บุญพระคุณเจ้าถ้ายังถือที่จะไม่บังคับตัวเองนะครับปล่อยจิตใจลอยล่องไปไม่ทำตามกฎวินัย
ยัง
เต็มที่ครับพระคุณเจ้าหลวงพี่ไม่ว่าอะไรกับพระคุณเจ้านะครับครับมันขึ้นอยากอยู่กับตัวพระคุณเจ้าเอง ครับอยากได้บุญอยากเข้าถึงธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพูดได้ชัดเจนแล้ว เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีเลือกเอาเองครับพระคุณเจ้า มันจริงหรือเปล่าเมื่อมาเห็นผ่านหน้าตาของเราแล้วเป็นพระแท้หรือเปล่าครับเป็นพระจริงหรือเปล่าที่หลวงพี่สมัครตัวเองนะหลวงพี่เข้าใจเมื่อไหร่ก็ตามที่หลวงพี่สมัครตัวเองนะหลวงพี่เข้าใจเมื่อไหร่ก็ตามที่ ครับทำแล้วก็จะพ้นสบายทำแล้วเราก็จะเป็นพระแท้ทำแล้วโยมที่มาเป็นเสียงสาธุการจะได้บุญกลับบ้านไปส่งพระคุณเจ้าแล้ว เขาต้องนั่งรถกลับนะครับ